มาครับพี่นิดครับ
ขอเชิญทุกท่านครับ
สำหรับพี่ใหญ่ของแดงปารีสนี่ทุกคนทุกท่านคงรู้จักกันแล้วนะครับพี่มนูนมิ่งชัย
สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวให้เชิญเชิญพี่น้องของคณะกรรมการเราขึ้นมา
ขอเชิญพี่สมาคมเลยก็ได้
ให้เห็นทุกคนตัวตัวเป็นๆทุกคนนะครับ จากนอร์เวย์ครับพี่มารินีครับขอเชิญเลยครับ แล้วก็ลำดับต่อไปสวีเดนครับ ก็คือประเทศที่เป็นพันธมิตรของคนกลุ่มคนเสื้อแดงนะฮะก็คือเรามารวมตัวกันในต่างประเทศ หลายๆประเทศนะครับพี่น้องทุกท่านที่บนเวทีนะครับเป็นตัวแทนของแต่ละประเทศครับมาร่วมกัน เพื่อจะผนึกกำลังของกลุ่มคนเสื้อแดงในยุโรปนะครับ นะฮะ
ครับครับขอเสียง
อ่า
ไม่มีครับ
หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับพี่น้องครับ
พี่มาจากกรุงเทพนะครับ
พี่น้องเราน่ารักทุกคนเดี๋ยวให้พี่น้องเนี่ยจากเดนมาร์กแนะนำตัวหน่อยนะครับพี่นิดครับ
เสื้อแดงนี่ในเขต
ค่ะก็สวัสดีทุกคนนะคะพี่น้องชาวปารีสชาวฝรั่งเศสทั้งหลายนะคะ เอ่อวันนี้มีความดีใจมากค่ะที่ไปเจอพี่น้องเราโอ้โหรู้สึกเยอะมากนะคะไม่คิดว่าจะมากขนาดนี้นะคะ เราโอ้ เราอ่าฮะเรามีน้องใหม่มาจากสกอตแลนด์ด้วยนะคะวันนี้ค่ะ อยากจะให้น้องใหม่ขึ้นมาหน่อยไหมคะว่าเรามาจากเอ่อสกอตแลนด์นะคะ
เดี๋ยวขอแนะนำ เดี๋ยวฮะมีประเทศสมาชิกกลุ่มใหม่จากสกอตแลนด์นะครับพี่น้องขอปรบเสียงปรบมือให้กลุ่มสกอตแลนด์ด้วยนะครับเป็นตัวแทนจากสกอตแลนด์ครับ ยังไม่รู้จักชื่อกันเลยครับเดี๋ยวพี่สัมภาษณ์หน่อยพี่ชื่ออะไรครับ
นิตยาค่ะ
อ่าเดี๋ยวให้พี่แนะนำตัวนิดหนึ่ง
ค่ะนิตยาค่ะเพิ่งมาเมื่อถึงเมื่อคืนนี้นะคะมาคนเดียวค่ะ
พี่พี่ชื่ออะไร
และการแนะนำของพี่เบบี้นะคะบอกเพิ่งรู้จักกันครั้งเดียวค่ะ ไหนแล้วก็รู้จักกับ อ่า ทางเจ้าภาพค่ะ สองครั้งคือสองครั้งตัดสินใจมาเลยค่ะ ค่ะ
โอ้เยี่ยมมากครับก็คือพี่เขาได้ข่าวจากอินเทอร์เน็ตนะครับว่าเรามีการรวมตัวของแดงยุโรปเขาก็เลยมา ส่งตัวแทนมาดูนะครับลาดเราว่า กลุ่มแดงยุโรปเราเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคครับเดี๋ยวลำดับต่อไปขอเชิญพี่มารินีครับจากประเทศนอร์เวย์ครับ
ครับครับ
สวัสดีค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะหลังจากที่พบกัน ที่ อะไรนะคะจำไม่ได้ที่เยอรมัน ที่รูแบร์ ไม่เอ่อรูแบร์ด้วยค่ะ เออ ครั้งที่สองแล้วครั้งนี้ครั้งที่สามแล้วเนาะอ่า ก็ หากว่าจำคนไหนไม่ได้ก็ขออภัยด้วยนะคะ มากหน้าหลายตา แก่แล้วหลงหลงลืมลืม <laughs> ขออภัยด้วยนะเอ่อคิดถึงทุกๆคนค่ะ เสื้อแดงขอบคุณค่ะ
ครับแล้วก็ จะแนะนำให้รู้จักกับพี่อุดมรักษ์นะครับมาจากกลุ่มเขาเป็นหัวหน้ากลุ่มเสื้อแดงมาจากปากเกร็ดนะครับเพิ่งเดินทางมาวันนี้นะครับ พี่อุดมรักษ์นะครับ ขอให้รู้จักกันไว้นะครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวพี่พี่เสื้อแดงมาจากปากเกร็ดเมืองนนท์ใช่ไหมครับ ครับ
สวัสดีค่ะ เสียงไม่มี
โอ้โห
ปลาใสมากครับเพราะว่าเสียงเขาหายไปหมดแล้ว
แสดงแสดงว่าแดงจริงๆแรงไม่มี
ขอบคุณมากขอบคุณมากพี่นะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ที่ร่วมงานนะครับ
ด้วยกำลังใจจากเมืองไทยนะครับแดงเมืองนนท์ครับ ปากเกร็ดนนทบุรีครับ ชื่นใจเดี๋ยวอันดับต่อไปขอเชิญพี่กุ้งจากแดงสวีเดนครับเพราะว่าเดี๋ยวให้เชิญประชาสัมพันธ์งานจะมีงานพระป่าประชาธิปไตยนะครับครั้งที่
ฮัลโหล
ห้าที่ประเทศสวีเดนนะครับเดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำงานนิดนึงนะครับเชิญครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องทุกๆคนดีใจค่ะที่ได้มาเห็นกันแบบนี้ ค่ะชื่อกุ้งนะคะอยู่ประเทศสวีเดนแล้วก็เสาร์หน้าเราจะมีงานพระป่าประชาธิปไตยที่ประเทศสวีเดน ก็ขอเรียนเชิญพี่น้องตรงนี้ด้วยนะคะถ้าใครสะดวกไปก็เรียนเชิญค่ะสวัสดีค่ะ
ครับงานวันที่ สิบสาม สิงหาคมนี้นะครับอาทิตย์หน้านี่เองที่ประเทศสวีเดนครับเรามีงานพระป่าประชาธิปไตยเพื่อนำเงินสมทบทุนช่วยเหลือพี่น้องผู้ได้รับผลกระทบจากการสลายชุมนุมกับ นักโทษการเมืองทุกท่านนะครับเพื่อเงินส่วนนี้ไปเยียวยาอันดับเบื้องต้นนะครับจากพี่น้องแดง EU ของเราครับ เอาละครับ พี่น้องทุกท่านขอเชิญเรียบร้อยแล้วครับขอเสียงปรบมืออีกท่านทุกครั้งครับเอ้ยอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับพี่น้องจากต่างประเทศทุกท่านขอบคุณครับ
ครับช่วงต่อไปนี้ก็จะได้พบกับ นางรำประจำสมาคมของพวกเราเลยนะครับจะได้เปิดงานเป็นทางการเลยนะครับ
อ่ะ เป็นรายการลื่นเริง
ครับเรื่องเรื่องในคืนวันนี้ครับ
มีอะไรบ้างครับพี่วันนี้
มีมีสาวๆประมาณ
สาวๆ
สามสิบสี่สิบท่านเนี่ยแหละครับก็ก็ มีลำเซิงมีลำอะไรหลายๆอย่างครับมีลำวงย้อนยุคด้วยนะครับ
มีศิลปินจากเมืองไทยใช่ไหมครับ
ครับมาคุณแป๊ะบางสนานครับมา
ครับขอเสียงปรบมือให้พี่แป๊ะบางสนานนี่ครับ
ครับครับ
ครับ
อ๋อครับ
ครับก่อนที่จะมีงานเรื่องๆเดี๋ยวมี พวกเรามีคำถามในใจไหมครับสำหรับคนเสื้อแดง มีไหมครับ อ่าเดี๋ยวมีตัวแทนจากแดงเยอรมัน พี่เมย์ครับ จะถามอะไรเอ่ย คำถามคาใจ อ่ะ เดี๋ยวจะเชิญพี่เมย์ครับเป็นตัวแทนของกลุ่มแดงในยุโรปนะครับถามความเห็นของคุณ Robert Amsterdam นะครับเรื่องการเมืองเรื่องทั่วไปในเกี่ยวกับการต่อสู้ของพวกเรานะครับเดี๋ยวสักครู่ครับ
ขอบคุณค่ะอะไรได้ฮัลโหล ให้ให้ออกไปสวัสดีค่ะ
We have a question for you.
ค่ะ ไม่ออกตัวก่อนนะคะไม่เก่งภาษาอังกฤษเลยต้องใช้เอ่อล่ามล่ามหรือโซ่ก็ได้นะคะเดี๋ยว อยาก พี่น้องในต่างประเทศ อยากจะทราบความคืบหน้าในกรณีการสลายม็อบที่ราชประสงค์ที่ขึ้นศาล ไอ ซี ซี ค่ะ
Yeah, what is the progress of the I C C?
The, as of last week, the I C C has still not decided on whether to proceed.
เขาบอกว่าหลังเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะตอนนี้ศาลอาญาระหว่างประเทศยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะทำการสอบสวนคดีดังกล่าวหรือเปล่า
Let me explain the legal situation that we are presently in.
เขาบอกว่าให้เขาอธิบายถึงเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์ทางด้านกฎหมายที่ตอนนี้เขากำลังเผชิญอยู่ในในคดี ไอ ซี ซี เนี่ยนะคะ
Prior to Yingluck, we made the argument that the Democrats would never be in a position to investigate themselves.
เขาบอกว่าก่อนที่คุณยิ่งลักษณ์จะชนะการเลือกตั้งเนี่ยเขาก็ได้พูดคุยกับกลุ่มแกนนำเสื้อแดงหลายๆคนนะคะก็คือเขาก็เชื่อว่าในภายใต้รัฐบาลอภิสิทธิ์เนี่ยก็จะไม่มีวันที่จะมีการสอบสวนที่ที่จริงจังในเรื่องเกี่ยวกับการตายของคนทั้งเก้าสิบกว่าคน
Now, I have, I have prepared further evidence for the I C C.
ตอนนี้เขากำลังรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อที่จะยื่นต่อ ไอ ซี ซี นะคะ
But until I better understand the situation with the new government, I can't tell you how the I C C will proceed.
เขาบอกว่าตอนนี้เขาต้องเขาต้องแน่ใจก่อนว่าสถานการณ์ของรัฐบาลใหม่เนี่ยจะมีความมั่นคงแค่ไหนหรือยังไงจนกว่าเขาจะบอกได้ว่าคดีของ ไอ ซี ซี มันจะออกมาเป็นยังไงจะทำยังไงต่อไป
What we have done, what we have done that's very important is we have put together the evidence against the Democrats.
สิ่งที่เราได้ทำมาอย่างต่อเนื่องนะคะเราก็เป็นสิ่งที่สำคัญก็คือเราได้รวบรวมหลักฐานต่างๆที่เปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องการกระทำอาชญากรรมของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะคะ
And tomorrow night, please everybody stop talking for one minute. This is very important.
เขาบอกว่าเงียบๆนิดนึงนะคะเขากำลังจะบอกอะไรสำคัญ
พี่น้องคะขอความกรุณาสักห้านาทีนะคะจะขอความเห็นจากคุณ Robert Amsterdam ทนายความระดับโลกนะคะเราอยากทราบความคิดเห็นของเขาถ้าเสียงพี่น้องดังแบบนี้เราจะไม่ค่อยได้ยินนะคะขอความกรุณานะคะ
Tomorrow night, for one hour on international television, the B B C will present The B B C will present for the first time our version of events of last year.
เขาบอกว่าในคืนพรุ่งนี้นะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆก็คือทางรายการ บี บี ซี เนี่ยจะฉายสารคดีที่เกี่ยวกับคนเสื้อแดงเกี่ยวกับการสังหารหมู่คนเสื้อแดงเมื่อปีที่แล้วทางช่อง บี บี ซี สอง นะคะ
This will be the first time. This will be the first time that the world hears the evidence of some of the witnesses we managed to find in Bangkok.
เขาบอกว่ามันจะเป็นครั้งแรกที่ประชาคมโลกเนี่ยจะได้เห็นจะได้รับรู้เกี่ยวกับหลักฐานพยานทั้งหมดที่เราได้รวบรวมเอาไว้เมื่อปีที่แล้วนะคะว่าว่าเกิดอะไรขึ้นในในเหตุการณ์เมื่อปีที่แล้ว
This will be on B B C Two at eleven thirty European time.
โชว์จะฉายที่ช่อง บี บี ซี สอง นะคะเวลาห้าทุ่มครึ่งของของที่นี่นะคะของของของที่ฝรั่งเศส
And it is very important we understand the application to the I C C is important because it stands in history as the first time the Thai army has ever been called to account for atrocities against its own citizens.
เขาบอกว่าเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องเข้าใจว่าคำร้อง ไอ ซี ซี เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของไทยที่กลุ่มทหารเนี่ยถูกเรียกให้ออกมารับผิดต่อสิ่งที่พวกเขาทำในในปีที่แล้ว
The I C C application is also the first time the I C, the I C C has had the opportunity to deal with the use of force against demonstrators inside a country by its own army.
เขาบอกว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เหมือนกันที่ว่าศาลอาญาระหว่างประเทศเนี่ยจะได้พิจารณาเกี่ยวกับการใช้กำลังสั่งสลายต่อผู้ชุมนุมในในในประเทศไทยนะคะ
So the I C C application of the U D D was in fact something of a precedent for what the I C C is doing against Muammar Gaddafi in Libya.
เขาบอกว่าสิ่งไอ้ไอ้คำร้อง ไอ ซี ซี ของเราเนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกับคดีที่ศาลอาญาระหว่างประเทศเนี่ยกำลังสอบสวน Who is this guy?
Gaddafi.
กาดาฟีในในลิเบียนะคะก็คือถ้าได้ติดตามข่าวจะรู้ว่าตอนนี้ศาลอาญาระหว่างประเทศเนี่ยได้สั่งสอบสวนคดีในลิเบีย
So over the next month, We will be providing a report to you, and in a few weeks, I will meet with Tida and the leadership of the U D D, and we will make a statement concerning it.
เขาบอกว่าในประมาณเดือนหน้านะคะเขาก็จะมีคำร่างเพิ่มเติมคำร้องเพิ่มเติมออกออกมาใหม่แล้วก็ในไม่กี่อาทิตย์นี้เขาจะไปคุยกับคุณธิดาแล้วก็จะจะปรึกษากันแล้วก็จะแจ้งให้พี่น้องทราบอีกทีว่าจะทำยังไงต่อไป
ข้อข้อที่สองนะคะขอบคุณค่ะ อีกข้อหนึ่งนะคะในกรณีที่วันข้างหน้าเกิดการปฏิวัติรัฐประหารยึดอำนาจ พวกเราในฐานะ ยู ดี ดี Thai of Europe เป็นพี่น้องประชาชนคนไทยที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศ สามารถฟ้องร้องรัฐบาล โดยพวกเราเป็นตัวแทนฟ้องร้องที่อยู่ในต่างประเทศในนามของกลุ่ม ยู ดี ดี EU นะคะ สามารถฟ้องร้องแทนพี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยได้ไหมคะ